ตำรวจรวบสองนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังที่เชียงใหม่เป็นเอเย่นขายยาบ้าค้นหอพักพบยาบ้า เจ็ดหมื่นสี่พัน เม็ดสารภาพขายให้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนำเงินไปแทงพนันฟุตบอลส่วนเพื่อนอีกคนเคยถูกข้อหายกฟ้องคดียาบ้าหลบหนีไปได้ ผู้ว่าแบงค์ชาติยอมรับสหรัฐลดอันดับบัญชีการค้ามนุษย์ไทยอยู่ในอันดับต่ำสุดฉุดภาพลักษณ์ประเทศกระทบเศรษฐกิจฟื้นตัวล่าช้าระบุภาคส่งออกปีนี้โตไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อรถแมพของคสช.อาจทำให้ไทยกลับสู่ภาวะปกติที่เป็นระดับสากลมากขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานด่วนเข้ามาว่าเกิดเหตุน้ำท่วมถนนเพชรเกษมช่วงคลองหินงัวบ้านทับหลีระดับน้ำสูงรถยนต์ผ่านไม่ได้บ้านเรือนริมคลองถูกน้ำท่วมชาวบ้านต้องอพยพออกจากพื้นที่ล่าสุดป้องกันภัยกำลังเข้าไปช่วยเหลือที่กระบี่คลื่นลมแรงเรือหางยาวกว่าสามร้อยลำหยุดบริการเจ้าหน้าที่ปักธงแดงริมชายหาดห้ามเล่นน้ำ